อุ๋งอิ๋งมีสิ่งที่นักร้องคนอื่นไม่มี นั่นคืออย่างพี่น้องก่อนอื่นจะมาบอกกันกะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับเมื่อนี้จะพูดถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเรื่องหยังวะติสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งมี แต่นักร้องคนอื่นบ่มีนั่นคือหยังนั่นคือความเสมอต้นเสมอปลายนั่นคือความเป็นเป็นกันเองนั่นคือความเป็นเป็นกันเองของ เอฟ ซี พี่น้องน้องให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้เห็นต่างๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าน้องมางานนี่น้องก็จะนั่งย่างให้เช็คให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปย่างทักทาย เอฟ ซี ในหน้าเวทีก่อนน้องจะขึ้นเช็ค sound น้องให้ถ่ายเบิดสุคนนี่ครับความความเป็นกันเองและความอ่าเอาใจใส่ต่อ เอฟ ซี และก็ความหนึ่งกับความใจดีของน้องที่มีคลิปหนึ่งครับที่ผมเห็นอยู่อ่าเขามีน้องคนหนึ่งเพิ่นขึ้นมาบ่แม่นมาออดิชั่นมาร้องเพลงอยู่อ่าบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมืออยู่โคราชพี่น้องในตอนนั้นเนื้อน้องจำเนื้อบ่ได้อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าด้วยไหวพริบน้องๆอุ๋งอิ๋งครับจับไมค์มาร้องซอยน้องร้องซอยน้องแล้วน้องก็ร้องต่อไปได้นี่ครับความที่นักร้องคนอื่นบ่มีก็คือความใส่ใจต่อ เอฟ ซี ความสำคัญต่อ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งอย่างหนึ่งก็คือความเป็นบ้านๆเป็นบ้านๆคือตั้งแต่มาจากเจ้าของมาจากไสน้องก็อยู่จังซั่นตลอดตั้งแต่สองปีมานี่ถึงน้องจะดังคับฟ้ากะสร้างน้องก็ใช้ชีวิตคือเก่าย่างตลาดนัดพี่น้องย่างตลาดเช้าตลาดนัดน้องก็ย่างคือคนธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับสิ่งที่นักร้องคนอื่นบ่ค่อยมีสิ่งที่นักร้องอุ๋งอิ๋งมีก็นี่แหละครับความจริงใจความเป็นกันเองความความหมายคือความสมถะมาจังไดไปคือเก่านี่ครับ เอฟ ซี เพิ่นถึงได้ฮักเพิ่นถึงหอมแล้วก็นอกจากความสำคัญของ เอฟ ซี อยู่ตลอดว่าข่าวว่าเบิ่งอีหลาอีหลาก็ต้องไปให้อ่าหา เอฟ ซี จะป่วยไหน เอฟ ซี ก็ต้องเห็นนี่ครับความน่ารักของอุ๋งอิ๋งและความที่นักร้องคนอื่นคนอื่นบ่มีคืออุ๋งอิ๋งก็เรื่องแนวนี้ประประมาณแนวนี้พี่น้องจะเป็นนักร้องคนอื่นโอ้ยดังไปแล้วป่านนี้เขาเต้นย่างเขาเต้นบ่ได้มาสนใจ เอฟ ซี แต่อุ๋งอิ๋งบ่ครับน้องจะไปย่างตลาดใส่เสื้อตัวลอยเก่าๆแล้วก็ให้ความสำคัญ เอฟ ซี แนวใดวะที่ถ่ายรูปเบิดน้องยกมือไหว้เบิดนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งถึงได้เป็นที่น่ารักของ เอฟ ซี แล้วก็น้องก็ยังยึดถึงก็น้องก็ถือว่ายังคงของคงยังคงคือเก่าที่ศิลปินมาจากคอกงัวน้องก็เฮ็ดโตคือเก่ากินของอีสานบ้านเฮามาจากไสน้องกินอีของป่นปลาทูป่นกบน้ำพริกส้มตำถึงเป็นของอีสานน้องก็กิน กินง่ายอยู่ง่ายน้องอิงครับ นี่แหละครับจริงที่นักร้องคนอื่นบ่มีคือน้องอิงก็คือแนวนี้หนึ่งความเอาใจใส่ต่อ เอฟ ซี สองความสำคัญต่อ เอฟ ซี แล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายและความมีระเบียบวินัยและความว่างตัวของอิง ที่นักร้องคนอื่นบ่มีอาจจะมีกระสร้างหรือผมเห็นแต่ว่าผมว่าตั้งแต่ที่ผมเบิ่งเพลงเบิ่งอย่างนี้ผมก็เฮ็ดในมุมของอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดโตจังสี่มาตลอดตั้งแต่สองปีที่แล้วที่ผมติดตามน้องมานี่น้องก็ว่างโตจังสี่ตลอด การเว้ากันจาน้องนี่อ่อนน้อมอ้อมน้อมถ่อมตนแล้วให้เขาคล้ายๆง่าย เอฟ ซี สำคัญครับพี่น้องนี่แหละครับสิ่งที่อุ๋งอิ๋งมีนักร้องท่านอื่นบ่มีเลยได้มัดใจอ่ามัดใจ เอฟ ซี น่ารักน้องเป็นความน่ารักของน้องครับคลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากว่าสิ่งที่อุ๋งอิ๋งมีนักร้องคนอื่นอาจจะมีแต่อาจจะบ่คืออุ๋งอิ๋งครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ